สวัสดีครับ สวัสดีทักทายนะครับ พี่น้องชาวเครื่องเสียงนะครับ ผ่านทางแฟนเพจ Facebook ด้วยละกันครับ อยู่กับผมครับบองดำอินดี้ครับ วันนี้ก็ ขอ อนุญาต จำหน่ายจ่ายแจกของของตัวเองออกครับ หนึ่งแท่นครับผมนะฮะ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ผมใช้งานเองครับ เปิด เมื่อตอน ปีใหม่ที่ผ่านมาครับผมนะฮะ ก็เป็นเครื่องที่ไม่ได้ใช้งานอะไรหนักหนาเท่าไหร่ครับ ส่วนมากก็ ใช้งานเปิด เทศกาลแค่นั้นเองครับผมเป็น X-Tech Audio ครับของพี่ช่างอ้นนะครับผม นะฮะ ตัวนี้เป็น Switching เด้อ เป็นตัว Switching ครับผมนะฮะ คือเรียกว่ารุ่น Limited Edition ของพี่ช่างอ้น X-Tech ละกันครับตัวนี้นะฮะ แปดโอห์ม นะครับแปดโอห์มที่ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ครับผม สี่โอห์มอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย วัตต์นะครับต่อข้างนะต่อ channel ครับ สภาพยังสวยกริบครับนะ ใช้งานเองนะครับ นี่ฮะ เผื่อใครนะครับ สาย แอม power amp ของ ช่างอ้นนะครับผมนะฮะ เนี่ย กำลังมองหาอยู่ก็ น่าเล่นนะครับตัวนี้ ขออนุญาตปล่อยที่ ตัวนี้นะ ขออนุญาตปล่อยที่ สองหมื่นสองพัน ครับผม พร้อมจะส่งนะ สองหมื่นสองพัน บาทพร้อมจะส่งแต่ถ้ามารับเองก็ สองหมื่นหนึ่งพัน แล้วกันครับผมนะฮะ มารับเองที่บ้านผมก็ สองหมื่นหนึ่งพัน ครับตัวนี้ครับผม แล้วอีกตัว อีกตัวตัวนี้ผมไปเจอมาแล้วมันสวยมากครับผม ตัวนี้ เจอมานะครับสาย เอฟ เอ ครับ B A D H B สามพันแปด อาร์ เอ็ม เอส ครับ ดี เอช บี สามพันแปด อาร์ เอ็ม เอส ครับตัวนี้ เป็น power นะครับของค่าย เอฟ เอ ครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคุณภาพ ของ power เลยแล้วกันครับที่กำลัง ติดตลาดของประเทศไทยอยู่ตอนนี้นะครับผม สเปคนะครับเป็นคลาส D ครับ คลาส D ตัวนี้นะครับคลาส D น่าจะเป็น full bridge ด้วยหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมดูสเปคให้ก่อน สองโอห์มไอ้แปดโอห์มอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ วัตต์ครับผมต่อข้างนะครับต่อ channel นะครับแปดโอห์มอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ วัตต์ครับ สี่โอห์มอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย นะครับ สี่โอห์มอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย โหลด สองจุดหก โอห์มได้ครับที่ สามพันสองร้อย โหลด สอง โอห์มได้ที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ครับโอ้ ตัวนี้ไปได้มา หมื่นห้าพัน ครับผม ราคาน่าจะตึงนะ หมื่นห้าพัน หมื่นห้าพัน เนี่ยขอกำไรสักเจ็ดร้อยละกันตัวนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับผม ขอกำไรเจ็ดร้อยครับ มารับเองนะขอกำไรเจ็ดร้อยครับผมก็เป็น ปล่อยที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับมารับเองนะแต่ถ้าจะส่งค่าจะส่งน่าจะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสามร้อย นี่แหละนะครับ ก็บวกค่าจะส่งมาแล้วกันถ้าให้ผมส่งให้ครับผมนะ ตัวนี้ใครหาอยู่ก็ถ้ารับราคาประมาณนี้ได้ครับ ก็ ทักมาแล้วกันครับผมนะฮะสำหรับสาย เอฟ เอ ครับ First Amp Pro นะครับตัวนี้ นี่ฮะ เห็นบ่ ด้านหลังครับผม ก็ขออนุญาตปล่อยสองตัวนี้นะครับผม ถ้าใครกำลังมองหาอยู่นะครับ Power Amp ไว้ใช้งานนะครับผมก็ลองพิจารณาดูแล้วกันครับ ของอยู่ที่บ้านบองดำอินดี้นี่แหละครับผมนะครับ สองหมื่นสองพัน จะส่งมารับเองลดให้ หนึ่งพัน ครับผม หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย มารับเองครับผมแต่ถ้าให้จัดส่งให้ก็บวกค่าจัดส่งมาครับเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับกันด้วยดีเสมอมาถ้าสนใจ power สองแท่นนี้ก็ติดต่อมาแล้วกันครับผมที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สี่ ห้า สาม สอง สาม หก สี่ ศูนย์ แปด สาม สี่ ห้า สาม สอง สาม หก สี่ ขอบคุณมากครับ